ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมมันน่าหืม หวาดเสียวอะสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาไปแทงไข่มดแดงบนต้นไม้เนาะ
ครับ อืม
แทงเสร็จปุ๊บตกลงมาแทน
ตัวเขาอะเหรอ
ตัวเขาตกลงมามดแดงไม่ตกนะตัวตก
อา อา
ตกมาไม่ลงพื้นฮะลงไปในท่ออีกต่อหนึ่ง
โอ้โฮ
แล้วในท่อมีงูมีพิษอีกสองตัว
เคราะห์ซ้ำกรรมซัด
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆครับ แต่ก็โชคดีของเธอนะฮะมีน้องผู้หญิงคนนี้มาช่วยทำแผลให้ฮะ
อุ๊ย เธอรอดเหรอ?
เธอรอดครับเพราะว่าอยู่ริมถนนแล้วเธอก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือมีคนได้ยิน
อา
น้องผู้หญิงก็มาช่วยทำแผลให้
แล้วใครมาช่วยไว้
ผู้บาดเจ็บคือคุณบังออนหงดีอายุ
น้องมาช่วยไว้
สี่สิบสี่ ปีเธอเคราะห์ร้ายตกตกลงไปบนบ่อปูนบ่อปูนอยู่ไหนไปดูขนาดบ่อปูนฮะมันแค่สองเมตรเองอ่ะกว้างอ่ะ
อืม
อา
บ่อปูนนี่คือถ้ากางแขนนะซ้ายขวา
อุ๊ย
ก็เนี่ยมันรุบลงไปอ่ะ
เล็กนิดเดียวเอง
เล็กนิดเดียวแล้วอยู่ใต้ต้นไม้คิดดู
อา
นะฮะแทงไข่มดแดงอยู่แล้วก็ตกลงมาแล้วเนี่ยงูงูงูน่ะ
โอ้โฮ
คุณครับงูกะปะ
อา
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าเป็นงูมีพิษเนี่ยมันอยู่ที่ปลายท่อตัวหนึ่งอยู่ในบ่อตัวหนึ่งแล้วผู้หญิงวัย
ครับ
สี่สิบสี่ ปีตกลงไปก็อยู่กับงูสองตัวแบบนี้ฮะพื้นที่ที่เกิดเหตุคือเขตหมู่บ้านหุบกระพงตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำเพชรบุรีพี่บังออนก็เล่าอย่างที่ผมบอกไปเธอไปแทงไข่มดแดงแต่ก็โชคดีมากนะฮะที่งูไม่กัด เออปกติงูมันก็ตกใจมึงอาจจะฉกเนาะแต่นี่งูไม่กัดเธอนะและก็มีคนมาช่วยทันครับ
อืม อืม
แล้วตกลงไปเนี่ยงูอยู่ข้างในอยู่แล้วใช่ไหม
อย่างอีตัวที่อยู่ข้างบนนะอยู่นั่นแหละ
อ๋อที่เห็นเกาะอยู่ข้างๆนะไอ้ตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง
จ้ะ จ้ะไอตัวใหญ่พอหนูขึ้นมา
อ่ะแล้วมัน
โผล่มา
ไม่กัดไม่อะไร
กัน
น้องกระปะไฟกัดเน่าแล้วเนี่ย
อืมโชคดีนะไม่
กระปะน้องกระปะไฟเนี่ย
กัดตายไหม
วะ
กัดตายไหม
ตาย
ตายที่นั่นนะป้า
โอ้แป๊บเดียวแหละ
โอ้ยอย่างดีนะดวงดีนะ
เธอยังไม่รู้เลยว่างูมีพิษหรือไม่มีพิษ
ครับ
เธอมาถามว่ากัดตายไหมงูเนี่ยชาวบ้านบอกตายดิงูมีพิษบอกว่าโชคดีนะเนี่ยถามว่าใครช่วยครับคนที่ช่วย
อืม <chuckles>
พี่บังออนแล้วก็ช่วยงูออกมาด้วยเนี่ยนะฮะคนที่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็คือ ชาวบ้านที่ชื่อคุณหนุ่มอวยพรอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นคนขายไก่สดตามตลาดนัดได้ยินร้องขอความช่วยเหลือก็เลยเรียกหลานหลานก็คือคนที่ช่วยพี่บังออนทำแผลนี่แหละเดินไปดูแล้วก็ช่วยเหลือมาได้ด้วยการเอาบันไดพาดลงไปแล้วให้พี่บันไดเออพี่บังออนเนี่ยปีนขึ้นมา
โอ้โฮ
เออ โชคดีจริงอ่ะ
โชคดีมาก เหตุการณ์แต่ละอย่างเนี่ย คือพี่น่าจะเจ็บกว่านี้อะ
เนอะ
พูดตามตรงนะฮะโอ้
เออ
เคราะห์ดีแล้วครับ เคราะห์ดีแล้วครับ